ต่อไปมาดูอันนี้คืออะไร อันนี้คือ long conversation ใช่ไหม long conver ใช่ไหม อันที่เท่าไหร่แล้ว อันที่สามแล้วเหนื่อยไหมน้องๆ อย่าเพิ่งท้อนะพี่อย่าเพิ่งท้อนะครับน้องๆ พี่ยังสู้เลย แล้วทำไมน้องจะสู้ไม่ได้ พี่สอนเหนื่อยกว่าน้องเรียนมากมาย น้องก็แค่อะไร ดูคลิปพี่พูดเหนื่อยมากนะ ถ้าพี่ไม่เหนื่อยน้องก็ต้อง ใช่แล้วน้องก็ต้องห้ามเหนื่อยเหมือนกัน เพราะนั้นเรามาดูต่อกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดน้องเหนื่อยจริงๆก็พักก่อนก็ได้นะ เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยก็ค่อยสะสมไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบมากก็ได้ จะมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับ เรามาดูกันต่อเลยที่ long conversation ที่3บทสนทนายาวๆอันที่3นะ ก็เป็นการพูดระหว่างแจ็คกับประพันธ์ เห็นไหมพี่บอกแล้วว่า คนออกข้อสอบนี่ต้องแก่แน่ๆ40บวกเลย ประพันธ์สมัยนี้มีคนชื่อประพันธ์อยู่ไหม ไม่มีนะเดี๋ยวนี้เขาชื่ออะไรกัน เดี๋ยวนี้เขาชื่ออะไรกัน เดี๋ยวนี้ชื่อกันแบบอะไรดีอะ นัตนาย อะไรอย่างเงี้ย ชื่อกันนัตนายหรือแบบ พลกิจอะไรอย่างเงี้ย ชื่อทันสมัยหน่อยนะ ไม่มีนะเดี๋ยวนี้ประพันธ์นะ เรามาดูกันดีกว่านะพี่แบบพูดอ้อมค้อมไงน้อง ให้น้องแบบตื่นตัวนิดนึง หาอะไรสนใจนิดนึง โอเค แจ็คกับประพันธ์ แจ็คบอกว่าอะไร Please show me how to make ต้มยำกุ้ง จริงๆนี่พิมพ์ผิดนะเนี่ย ต้องเป็นต้มยำกุ้งแบบนี้ ต้มยำ กุ้งตัวใหญ่นะ เพราะว่ามันเป็นชื่อเฉพาะ นะ Please show me how to make ต้มยำกุ้ง ก็คืออะไร Please ได้โปรดใช่ป่ะ Please แปลว่าได้โปรดนะ Please ได้โปรด Show แปลว่าแสดง มีผม how อย่างไร to จะใช่ป่ะ make ทำก็คือว่าอะไร ช่วยได้โปรดแสดงให้ผมได้ดูหน่อยได้ไหม พูดง่ายๆคือได้โปรดทำต้มยำกุ้งโชว์ผมให้หน่อยนะทำอาหารต้มยำกุ้งอะไร คนฝรั่งเขารู้แล้วต้มยำกุ้งอ่ะพูดต้มยำกุ้งรู้เลยคืออะไรนะประธานบอกอุ้ยง่ายมาก it's very easy ง่ายใช่ป่ะ it's very easy easy ง่าย very มากๆมันง่ายมาก นะมันง่ายมากนะ แจ็คบอกอะไรสักอย่างกันเนี่ย Can I make it when I go back to Australia เมื่อผมกลับไป เมื่อนะเมื่อผมกลับ back ใช่ปะกลับ ไปที่ออสแล้วเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยผมยังจะสามารถทำได้อยู่ไหมเขาถามนะประพันธ์บอกโอ้ of course of course แปลว่าอะไรแน่นอน แน่นอน just get the ready made ต้มยำกุ้ง pack ready made หมายความว่าไง อาหารพร้อมเสิร์ฟใช่ป่ะพร้อมเสิร์ฟ ก็เหมือนเป็นผงอะเหมือนเป็นผงต้มยำกุ้ง พวกคนออย่างเงี้ยก้อนต้มยำกุ้ง หรือว่าซอสต้มยำกุ้งที่เขาแบบทำให้อยู่ได้อายุนานอย่างเงี้ยเป็นอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ แจ็คก็บอกอะไรไม่รู้นะประพันธ์บอก at any convenience store ก็คืออะไร ที่ร้านขาย สะดวกซื้อนะ ร้านขายสะดวกซื้อ convenience store คืออะไร ร้านสะดวกซื้อพวก 7-Eleven Fresh and Mart Shop อะไรเงี้ย Fresh Mart หรือว่าพวกอะไร Family Mart เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย108 shop อะ อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย คือว่าเป็น convenience store นะ at any convenience store ที่ร้านสะดวกซื้อก็ที่ไหนก็ได้นะ Put the stuff put the stuff คืออะไร เอา the stuff คืออะไร stuff ก็คือไอตัว ready made ต้มยำกุ้งแพ็คเนี่ย แพ็คคืออะไร แพ็คคือถุงใช่ไหม หรือกล่องก็ได้นะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้แน่นอน แค่เอาผงต้มยำกุ้งหรือก้อนต้มยำกุ้งเนี่ยที่พร้อมพร้อมไปแล้วเนี่ยมาอะไร put the stuff ไปที่นี้คืออะไร stuff ไปที่นี้คือแพ็คนั่นแหละไอตัวผงตัวนั้นอะ in a pot of boiling water boiling water คืออะไรน้ำเดือด pot แปลว่าหม้อ ก็แค่เอาไอ้เนี่ยนะ มาใส่ไปในหม้อที่มีน้ำเดือดอยู่แล้ว then add some shrimp แล้วก็เติมอะไร เติมกุ้งนะ shrimp แปลว่ากุ้ง mushroom mushroom แปลว่าอะไร นะ mushroom แปลว่าอะไรครับ mushroom แปลว่า เห็ด lime juice อันนี้อ่านว่าอะไรน้อง บางคนอ่าน จุ้ยไม่ได้นะ ไม่ใช่จุ้ยไม่ใช่จุ้ยจุ้ยหรือจุ้ยไม่ได้ต้อง juice นะ lime juice อ่านว่า juice lime juice แปลว่าอะไร juice แปลว่าน้ำผลไม้ใช่ไหม lime แปลว่าอะไร lime แปลว่ามะนาวนะ ก็คือน้ำมะนาว and salt salt แปลว่าอะไร เกลือ นะ12อะไรไม่รู้นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเติมอะไรกันดีนะ มีทั้งหมด 3 ข้อนะครับน้อง 10 11 12 มาเดากันข้อที่ 10 กันก่อนเลย มาเดาข้อที่ 10 กันก่อน ข้อที่ 10 จะเติมอะไรดีน้อง มาดู choice กันก่อนนะ choice 1 do you 2 is it ข้อ 3 you are right คุณถูกแล้ว That's it นั่นล่ะ Is it จริงปะ Do you หรอ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ ดูข้อ 10กันก่อนนะ It's very easy โอ้ช่วยแสดงการทำต้มยำกุ้งหน่อยดิโอ้มันง่ายมาก ถ้าเกิดสมมติว่าน้องเป็นฝรั่งอย่างเงี้ยที่แบบเห็นเขาบอกว่าเออมันง่ายมากถามว่าอะไร จะมีคำถามในใจใช่ไหมว่าเฮ้ยจริงปะเนี่ยมันง่ายจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครบอกว่าโอ้คุณถูกแล้วนะโอ้มันง่ายมากคุณถูกแล้วไม่ใช่นะผิดปกติไม่ใช่คนธรรมดาแล้วไม่ผิดแล้ว เหลือสามอัน do you is it กับอะไร กับ does it does it ก็ไม่เอานะนั่นล่ะ มันควรจะแสดงอาการสงสัยหน่อยไหมข้อ10เนี่ย it's very easy แบบจริงปะเนี่ยมันง่ายจริงเหรออะไรเงี้ย มัน does it นี่เหมือนรู้แล้วเหมือนรู้แล้วพูดเหมือนตัวเองรู้แล้ว จึงไม่น่าใช่นะเหลือหนึ่งกับสอง do you กับ is it เอาอะไรดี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  do ตอบอะไรดีพี่ให้น้องคิด10 วินาทีเลือกอะไรดี do you หรือ is it ตอบ is it นะครับ โอเคนะจริงป่ะเนี่ยแบบแอบสงสัยในใจไงจริงป่ะเนี่ยมันเร็วจริงเหรออะไรเงี้ยนะ แล้วเราก็มาดูข้อ11กันเลยดีกว่า จริงป่ะเนี่ย แล้วฉันจะสามารถทำตอนที่ฉันกลับไปออสเตรเลียได้ไหมแจ็คบอกเออประพันธ์บอกโอ้แน่นอน โอ้แน่นอนทำเสียงตามพี่โอ้แน่นอนนะ ก็แค่ซื้อซองผงสำเร็จรูปซองต้มยำกุ้งหรือผงต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยกลับไปออสเตรเลียก็ทำได้แล้ว นะเพราะว่าแค่แกเนี่ยเอาอะไร อะไรไม่รู้แน่ แจ็คก็ถามมาสักอย่างใช่ไหมต้องถามแน่ๆประพันธ์บอกว่าที่ร้านขายสะดวกซื้อแปลว่าอะไร เขาต้องถามใช่ไหมว่าซื้อได้ที่ไหนแล้วก็เขาก็บอกว่าเออไอผงเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทุกชนิดเลยเซเว่นเฟรชมาร์ทแฟมิลี่มาร์ท108ช็อปอะไรก็ว่าไปนะต้องตอบอะไร Where can I get it แล้วผมจะหาซื้อที่ไหนล่ะครับ หาซื้อได้ที่ไหน Can I get it ข้อสองแปลว่าอะไร Do you buy it often เฮ้ยแกซื้อบ่อยเปล่าแกซื้อบ่อยเปล่า ดูไม่เกี่ยวอะถามทำไมอะไม่ได้ช่วยให้แกทำอาหารเก่งขึ้นเลยถามเรื่องคนอื่นอะเสือกจริงๆนะเสือกเสือก เสือก I have seen it that before อ๋อผมเคยเห็นแล้วแหละ ไอตัวผงอันน่ะ ก็ไม่เกี่ยวไหม คืออันนี้ดีกว่าหนึ่งหนึ่งดีกว่าสามไหม Can I get it ผมก็หาซื้อได้ที่ไหน ส่วนข้อสี่ I haven't seen it anywhere ผมไม่เคยเห็นเลย คือ choice อื่นมันจะไม่เข้ากับคำตอบของประพันธ์อันถัดมาต้อง Where can I get it เท่านั้นที่จะดูเหมาะสมนะครับ สรุปข้อนี้ตอบข้ออะไรครับน้อง ข้อนี้ตอบข้อ1นะครับ ต่อไปข้อที่12นะครับ มีอะไรบ้าง มี you are right คุณถูกแล้ว อันที่สอง right there ตรงนั้น ข้อ3 is right เออถูกนะ ข้อ4 that's it นั่นแหละ เอาอะไรดีนะครับ Then add some shrimp, mushroom, lime juice and salt เติมกุ้ง เติมเห็ด เติมน้ำมะนาว แล้วก็เติมเกลือ คุณถูกแล้ว ผิด อะไรไม่เกี่ยวเลย you are right ชมตัวเองเนาะ ชมตัวเองนะ ชมตัวเอง ผิด Right there เป็นไปได้นะ โอ้ถูกอยู่ถูกอยู่ is right ไม่ใช่แล้วมันย้ำตัวเองอะบ้า พูดกับตัวเอง right there เอาอะไรดี right there หรือ this that's it คนนี้ง่ายๆเลยน้อง ง่ายๆง่ายๆเติมกุ้ง เติมน้ำมะนาว เติมเห็ด เติมอะไรนะ เติมเสร็จแล้ว right there นั่นแหละ ต้มยำกุ้งของเรา หรือ that's it นั่นแหละ ตอบ that's it ถ้าเกิดจะใช้คำ idiom เนี่ยที่แสดงว่ามันจบแล้ว แค่นั้นนะครับ ให้ใช้คำว่า that's it แค่นั้นจบนะ จบข้อ4ตามข้อนี้นะครับ